สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่าน โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้มีเหล่าบรรดาสาวกนะครับท่านผู้ชมของพลเอกประยุทธ์นั้น หลังจากที่วิวัฒนาการนะครับท่านผู้ชมจากสลิ่มสู่ลอดช่องนั้นก็เป็นที่จับตามองกันเลยทีเดียวครับท่านโดยวิ วิวัฒนาการของสลิ่มนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงมีมาอย่างชั่วนาตาปีครับท่านบ้างก็เป็นสลิ่มระดับพิสดารนะครับท่านผู้ชมสลิ่มไร้อุดมการณ์และเป็นสลิ่มสลิ่มระดับแม่มึงเอ้ยระดับฝังชิปนะครับท่านผู้ชมเลยทำให้บ้านเมืองชิปหายมาถึงทุกวันนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่วันนี้มาดูริ้วล้อนะครับท่านผู้ชมออกมาเพ่นพ่านกันมากขึ้นแล้วครับท่านไม่ทราบว่าเทศบาลนั้นควรจะจับไปปล่อยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามในข่าวครับท่านโดยวันนี้จะมาคุยกัน สองสาม เรื่องนะครับท่านผู้ชมธนาธรนะครับท่านผู้ชมก็ได้ปลุกคนต้านรัฐประหารครับท่านส่วนสลิ่มลอดช่องนั้นตอนนี้ก็ดิ้นกันเป็นแถบๆเลยนะครับท่านผู้ชมโดยหมอไม้ชี้ไอ้อุนะครับท่านผู้ชมและดรเสรีนั้นหรือว่าไอ้เท่าใส่วิกเอ้ยไม่ใช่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 อู้ตายแล้วตายแล้วตาฝาดตาฝาดเลยไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมดานหน้ากันออกมาครับท่านเป็นลอดช่องข้าไม่ตายหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านโดยหมอไม้ชี้ยันนะครับท่านผู้ชมยามนี้รักษาแผ่นดินดีกว่ามามัวรักษารัฐบาลนะครับท่านก็แนะนำว่าให้เอาตัวเองให้รอดก่อนหลังจากที่สวกำลังจะเป็นปัญหาสำหรับบ้านเมืองนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมโดยม็อบนั้นมีทั่วทุกสารทิศก็นับว่าเป็นความอัปยศอดสูอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวทางที่ดีนั้นควรจะกลับไปผ่าศพอย่างเดิมเออไม่มีในข่าวแต่อันนี้ผมพูดออกไปเองครับท่านส่วนดรเสรีนะครับท่านผู้ชมหาซีนไม่หยุดยั้งเลยนั้นกลุ่มทิศทางไทยนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งอยู่ไอช่องนอนหนูนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ Nut View แต่อย่างใดนั้นซึ่งตอนที่กำลังโดนถอนโฆษณาไปนั้นก็สร้างความอัปลักษณ์อัปปีอย่างสิ้นดีกันเลยทีเดียวหาซีนไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมอ่าต้องพูดกันบ้างแล้วปลุกพลังเงียบโต้วาทกรรมสู้ก็เป็นไทยถอยก็เป็นทาสนะครับท่านผู้ชมโดยพวกทาสที่ปล่อยแล้วไม่รู้จักไปนั้นผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีส่วนอีอุนะครับท่านผู้ชมไร้ราคาว่าจะไม่พูดถึง โดยวัฒนาการสู่สลิ่มลอดช่องตอนนี้นั้นก็เต็มไปด้วยความพิสดารอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ครับท่านมาที่สลิ่มตัวแรกกันก่อนนะครับท่านผู้ชมต้องพูดกันบ้างแล้วโดยเฮ้ยไอ้เท่าใส่วิกฟังอยู่นะมึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดเลยเงี่ยหูฟังนะครับท่านผู้ชมโดยฝากไปถึงไอ้ลอดช่องตัวนี้นั้นเปิดวอลลุ่มเสียงให้ดังๆจะได้ยินเสียงเข้าหูก็ไม่ทราบว่าจะทะลุหูซ้ายเข้าหูขวาหรือเปล่านั่นก็ช่างแม่มันเลยมันจะไม่ใช่ Let it be นะครับท่านผู้ชม โดยแนวหน้าแจ้งเข้ามาครับท่านเอาละเว้ยต้องพูดกันบ้างแล้วดรเสรีปลุกพลังเงียบโต้วาทกรรมสู้ก็เป็นไทยถอยก็เป็นทาสนะครับท่านผู้ชม โดยนี้มันยังคงเป็นทาสอยู่หรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมทิศทางแถบทิศทางไทยนั้นก็สุดแท้แต่เวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารบ้านเมืองหน่วยงานองค์กรต่างๆตลอดจน ที่ต่างก็ต้องยอมจำนนกับข้อเรียกร้องของเด็กๆเกือบจะทุกเรื่องเพราะกลัวว่าจะไม่เป็นประชาธิปไตยหรือกลัวเด็กถล่มกลัวเด็กถอนงอกใช่ไหมแกใส่วิก อ๋อใช่ไหมแกใส่วิกไม่มีครับท่านเฮ้ยฟังอยู่แล้วขอโทษด้วยตาฝาดเออมันบอกอีกนะครับท่านผู้ชมเคยคิดบ้างไหมว่าเวลานี้ถอยกันจนหลังจะชนฝาไม่มีที่จะยืนกันอยู่แล้วถึงเวลานั้นอาจจะต้องแก้ไขด้วยวิธีการที่รุนแรงถึงเวลานั้นจะโดนวาทกรรมอะไรอีกพร้อมที่จะชี้แจงกันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่าพวกลอดช่องแบบนี้นะครับท่านหาที่ยืนไม่เป็นแต่ละวันเลียท็อปบูธนี้นั้นมันจะออกมามีวาทกรรมอะไรอีกนั้นก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับท่านผู้ชมพร้อมจะชี้แจงกันหรือเปล่านั้นกูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันในเสรีฟังข่าวต่อเวลานี้เขาปลุกเด็กด้วยวาทกรรมสู้ก็เป็นไทยถอยก็เป็นทาสวาทกรรมแบบนี้กินใจทำให้เด็กๆฮึกเหิม ไอ้ควายมึงว่าเด็กโง่อย่างนั้นหรือเปล่านั้นเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีในนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้วตายแล้วตาฝาดเว้ยตัวอักษรมันเล็กนะครับท่านผู้ชมโดยรถผลไม้แม่งก็เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นะครับท่านมันมาอะไรกัน ทุกวี่ทุกวันก็สุดแท้แต่นั้นโดยคิดว่าพวกเขาออกมาล่าความฝันให้ตนเองปลดแอกที่ทำให้ไม่มีเสรีภาพที่หมายถึงการทำอะไรก็ได้ตามใจตนโดยไม่คำนึงถึงกฎหมายหรือกติกาใดๆนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ทราบว่ากฎหมายที่ว่านั้นอาจจะหมายถึงกฎหมายที่พลเอกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชม ผู้ซึ่งแม่มึงเอ้ยโดนประชาชนขับไล่อย่างชั่วนาตาปีนั้นออกมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเมื่อเจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายจับคนที่ทำผิดก็เผชิญกับวาทกรรมนิติสงครามที่พวกเขาบอกว่าเป็นความล้มเหลวของกระบวนการยุติธรรมที่จริงน่าจะเติมออ่างไว้ข้างหน้าก็อาจจะดีคิดกันดีๆนะจะถอยกันอีกนานแค่ไหน วันถึงวันที่หลังชนฝาหมดพื้นที่ให้ถอยแล้วจะทำอย่างไรพวกเขาลุกเข้ามาเรื่อยๆรอให้เกิดความรุนแรงเราจะรอให้เกิดถึงวันนั้นเหรอคะอ๋อตกลงจะค้าหรือมึงจะครับวะอืมไม่แน่ใจเหมือนกันต้องพูดกันบ้างแล้วนะคะนะคะไอ้ควายเฮ้ยไม่ใช่อย่ามัวแต่เป็นพลังเงียบกันเลยนะคะก็สลิมลอดช่องทั้งหลายนะครับท่านที่ยังคงเป็นสลิมอยู่นั้นส่วนสลิมที่กลับใจแล้วมาอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยนั้นก็ต้องขอปรบมืออย่างทุนกันเลยทีเดียวส่วนไอ้สลิมลอดช่องทั้งหลายที่ฟังอยู่ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะมึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดเลยตอนนี้ ลูกพี่มึงได้ออกมาปลุกแล้วบอกต้องพูดกันบ้างแล้วนะคะอย่ามัวแต่พลังเงียบนะครับท่านเฮ้ยไอ้สลิมออกมาอย่างด่วนๆเลยทีเดียวตอนนี้อย่าเป็นพลังเงียบกันอย่างเดียวนะเอ้ยไอ้ เท่าใส่วิกมันบอกออกมาครับท่านส่วนในหมอไม้ชี้นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยจะเด้งอยู่ชูคุชยามแล้วหลังจากที่เป็นหนึ่งในสวนะครับท่านผู้ชมพูดถึงไอ้ประยุทธ์ดึงมานั้นนะครับท่านผู้ชมหน้าที่อย่างเดียวเลยคือยกมือนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเก่งเหลือเกิน แดกภาษีประชาชนหรือเปล่านั้นก็อย่าไปว่าเขาแบบนั้นเออเออกูว่าเองหรือเปล่าไม่แน่ใจประชาชนก็บอกมานะเว้ยเฮ้ยหมอไม้ชี้มึงอย่าเพิ่งรีบด่วนโมโหอย่างเด็ดขาดอย่าเพิ่งมาผ่าศพเราโดยหมอพรทิพย์อันนี้อะไรไทยโพสต์อีกแล้วแม่มึงสื่อสลิ่มฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งแล้วกันครับท่านหมอพรทิพย์ยืมเออหมอพรทิพย์ยืนยันยามนี้รักษาแผ่นดินดีกว่ามามัวรักษารัฐบาลนะครับท่านก็แน่ว่าเอาตัวมึงให้รอดก่อนหรือไม่อย่างไรนั้นไม่แน่ใจโดย มันโพสต์นะครับท่านผู้ชมครั้งหนึ่ง ในชีวิตได้เห็นการตรวจสอบที่ตรงไปตรงมาไม่เกรงใจใครจากชุดอาจารย์วิชามหาคุณอุ้ย แม่มึงเอ้ยนะครับท่านผู้ชมจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของนายกที่จะทำอย่างไรต่อข้อความใน เฟซบุ๊ก ดูจะไม่ตรงกับคำพูดการสัมภาษณ์ที่ดูเหมือนว่ายังไม่จัดการตามข้อเสนอด้วยเพราะกังวลเรื่องความแตกแยกการทำสิ่งที่ถูกต้องสำคัญกว่าปัญหาความแตกแยกคงต้องจับตาดูว่าจะเป็นมวยล้มไหมนะครับท่านผู้ชมโดยหมอไม้ชี้นี่ออกมาหาซีนนะครับท่านโดยมันยังขาดแค่ไม้กวาดที่ แม่มดนะครับท่านผู้ชม พอมันเข้าไปใน ซอกปุ๊บแล้วมันก็จะบินได้นะครับท่านมันยังไม่มีไม้กวาดนั้นส่งผลให้มันยังบินไม่ได้ในตอนนี้โดยมันต่ออีกสักเล็กน้อยถึงปานกลางที่ผ่านมาระบอบประเทศบอบช้ำเพราะถูกไอ้ประยุทธ์ยึดอำนาจเออไม่ใช่อ๋อแต่เรื่องจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะถูกคนไทยทำร้ายและ ทำลายและยิ่งหนักหน่วงขึ้นก็เพราะผู้อยู่ในหน้าที่รับผิดชอบไม่กล้าตัดสินใจแก้ปัญหาห่วงนู่นห่วงนี่อืมกลัวทบคนใกล้ชิดเกิดความแตกแยก หมอยังยืนยันว่ายามนี้รักษาแผ่นดินดีกว่ามามัวรักษารัฐบาลนะครับท่านก็แนะนำว่าให้ไอ้หมอนี่นะครับท่านผู้ชมไป ร่วมสิงสถิตอยู่กับไอ้หมอชังชาตินั้นก็นับว่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะดิบดีหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านโดยสลิมหาที่ยืนนะอืมเฮ้ย ไอ้หมอมึงไปผ่าศพดีกว่าหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจคือผมยังไม่รีบด่วนตายในวันนี้มึงอย่าเพิ่งดีใจว่าจะได้ผ่าศพผมเลยไม่มีในข่าวครับท่านนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดวงกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้ไอ้ศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมจันไรเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยจันยาหรือว่าจันอะไรนั้นก็ได้ออกมานะครับท่านผู้ชมโดยออกมาขย่มนะครับท่านไม่ใช่บนเตียงแต่อย่างใดนั้นโดยข่าวสดแจ้งเข้ามาครับท่านโดยไอ้ศรีมาแล้วนะครับท่านผู้ชมศรีสุวรรณขย่มขู่ม็อบใช้คำว่าสู้เป็นไทยถอยเป็นทาสระวังอาจผิดฐานหมิ่นศาลนะครับท่านก็ใครก็ได้ที่กำลังว่างๆอยู่ตอนนี้ช่วยเอาไอ้ส้นตีนส้นเบื้องนี้ออกไปจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอโทรศัพท์ผมที่มันเป็นเสนียดใช่ไหมวะอ๋อใช่ครับท่านก็เป็นเสนียดจังไรอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยม็อบพวกนี้นั้นได้ออกมาหาที่ยืนไม่หยุดยั้งส่วนไอ้แวนโกะนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งดูแล้วเออผมเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชมออกเข้าไปดูที่มันปราศัยนะครับท่านในอะไรไทย อะไรของมันนั้นม็อบอ้างว้างนั้นมีแต่คำพูดหยาบคายนะถ้าน้องทรายยังไม่ตายก็ต้องบอกว่าทรายรับไม่ได้นะครับท่านอันนี้ไทยโพสต์แจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมโดยบรรดาเหล่าสลิ่มตอนนี้นั้นวิวัฒนาการอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่าน บ้างก็เป็นสลิ่มธรรมดานะครับท่านผู้ชมบ้างก็เป็นสลิ่มไปสู่ลอดช่องนะครับท่านผู้ชมแต่เรามาพูดถึงสลิ่มปรสิตกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมโดยอีอูครับท่านทุบปิยบุตรเส้นกฎหมายหุ้มปืน ไอ้อู มึงอย่าเพิ่งตาย อ๋อมึงอย่าเพิ่งตายไม่มีนะครับท่านส่งผลให้มึงอย่าเพิ่งรีบด่วนตายในวัยนี้เลยเดี๋ยวอีเอจะเที่ยวไปงานศพมันอยู่อีกชั่วนาตาปีหรือเปล่านั้นก็โอ้โหอะไรกันว่านี่มันเขียนเป็นเรียงความเลยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอข้ามผ่านไอ้ส้นตีนส้นเบื้องนี้ไปอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวครับท่านโดยเป็นสลิ่มลอดช่องนะครับท่านผู้ชม แม่มึงเอ้ยดีใจอย่างรุนแรงกันเลยหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านส่วนพรรคแมลงสาบนะครับท่านผู้ชมต้องจับตามองให้อย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นโดยพรรคส้นตีนนี้มันชอบออกมาตีกินนะครับท่านผู้ชมชอบมาออกมาหาซีนั้นโดยได้ออกมาบอกว่ามีกบฏแมลงสาบนะครับท่านผู้ชมจะไปหนุนร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านว่าจะเป็นการออกมาหาซีนหรือเปล่าส่วนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับท่านอดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ไอ้ประยุทธ์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สลิ่มลอดช่องและพลเอกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชม ได้กลัวอย่างหัวหดตดแหกหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าธนาธรออกมาพูดแบบนี้ครับท่าน
อยากพูดอะไรกับนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่กำลังพยายามแสดงพลังของพลเมืองของประชาชนอย่างเต็มที่อยู่ตอนนี้ แล้วอยากพูดอะไรถึงคนที่กำลังพยายามจะก่อรัฐประหาร
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนที่กุมอนาคตของประเทศอยู่คือพวกเขา อนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือพวกเขา ถ้าคุณไม่สู้ครั้งนี้ถ้าคุณไม่ออกมายืนยันปกป้องเสรีภาพของพวกเราเองตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้เราจะไม่มีเสรีภาพ อนาคตจะไม่มีเสรีภาพคนรุ่นคุณเติบโตมาจะไม่มีเสรีภาพนี่เป็นช่วงเวลาที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดที่จะสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงที่จะเอาสิทธิเสรีภาพของประชาชนกลับคืนมา นี่คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดธงนำในการต่อสู้ วันนี้ไม่ได้อยู่ในสภา ธงนำในการต่อสู้อยู่ข้างนอกสภา ฝากอนาคตไว้ที่มือพวกคุณด้วย สู้เป็นไทยถอยเป็นทาส
แล้วคนที่กำลังอาจจะวางแผนรัฐประหารอยู่ตอนนี้ค่ะ อยากพูดอะไรกับเขา
ผม ผมเชื่อว่าถ้าพวกเขาคิดสั้น คิดว่ารอบนี้จะสามารถปราบปรามประชาชนนำรัฐประหารและลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน ถ้าเขาคิดอย่างนี้และคิดว่าจัดการรอบนี้ได้ไม่มีทางเพราะรอบนี้ นะครับรอบนี้ประชาชนจะลุกขึ้นมาต่อสู้ กับการทำรัฐประหาร ดังนั้นถ้าเกิดการทำรัฐประหารนะครับประชาชนทั่วประเทศไทยเราเชื้อเชิญมาต่อสู้ด้วยกันมาหยุดยั้งการทำรัฐประหารด้วยกันนะครับสี่สิบแปดชั่วโมงถ้าเขาคุมอำนาจได้ไม่เสร็จพังแล้วครับ ดังนั้นสี่สิบแปดชั่วโมงของการทำรัฐประหารลุกขึ้นมาต่อสู้มันด้วยกัน ถ้าผมไม่ถูกจับไปก่อนก็จะลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วย
ขอบคุณค่ะ นี่คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ ประธานคณะก้าวหน้า
สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั้นได้บอกออกไปนั้นก็ต้องจับตามองกันอย่างดิบดีเลยทีเดียวครับท่านโดยผมก็ต้องมาจับตามองด้วยว่าโดนตัดสัญญาณไปได้อย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม โดยไอบีฟังอยู่นะมึงอย่าเพิ่งยิ้มเลยมึงอย่าเพิ่งตัดเงี่ยหูฟังก่อนให้ข่าวจบก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยพวกจะรัฐประหารรอบนี้นั้นอาจจะไม่ง่ายอย่างที่ธนาธรบอกแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นก็สร้างความกักอ่วมให้กับไอ้แดงอย่างเหลือเกินหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วน ตัวเลขผู้ติดโควิดนะครับท่านผู้ชมที่ขึ้นมาเป็นปริศนานั้นก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านว่าเป็นข่าวแต่งหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแฮชแท็กหนูรู้หนูมันเลวนะครับท่านผู้ชมก็ได้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างเด็ดดวงกันเลยทีเดียวครับท่านและรองลงมาก็คือ ยกเลิกพรกฉุกเฉินนะครับท่านผู้ชมกูสั่งให้มึงยกเลิกพรกฉุกเฉินนั้นตอนนี้ทวิตเตอร์ก็เต็มไปด้วยความดุเดือดนะครับท่านผู้ชมอะไรกันวะนี่โอ้โห อืมมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านอะไรวะ โอ้โหรัศมีแขอะไรขึ้นมาเป็นระดับหนึ่งนั้นก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยหนูรู้หนูมาเร็ววันนี้นั้นได้เดินทางไปหาไอ้รัฐมนตรีนกหวีดนะครับท่านผู้ชมณัฐพลทีปสุวรรณนั้นโดยช่อพนิกาก็ได้ออกมาโพสต์ครับท่านพร้อมไปม็อบหนูรู้หนูมาเลวพ่อแม่คนไหนอยากไปกับลูกไม่ต้องเขินนะคะเราคือเพื่อนกันอายุเกินแต่อยากไปเออเออผมก็อยากไปเหมือนกันครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยประชาชนบางกลุ่มนั้นบอกว่าจะให้ผมไปขึ้นเวทีปราศรัยนั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าผมจะ โดน รวบไปเมื่อไหร่เอ้ยไม่ใช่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 เพราะพลเอกประยุทธ์นั้นชื่นชอบช่องนี้นะครับท่านผู้ชมติดตามช่องนี้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวเฮ้ยพลเอกประยุทธ์ฟังอยู่นั้นยิ้มได้เลยไปบอกให้ครมนั้นมากดติดตามอย่างด่วนๆเลยและประชาชนทั้งหลายนั้นกดติดตามไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมให้มันสองแสนซับไวๆให้มันแซงอีกช่องหนึ่งที่มันเป็นตัวเอ็นนำหน้านั้นแต่ไม่ใช่ Nut View นั้นที่โดนสอนสปอนเซอร์ไปอย่างน่าทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นนะครับท่านผู้ชมเอาให้แซงหน้ามันให้ได้ไม่วันใดก็วันหนึ่งครับท่านโดยไอรอก็ได้บอกออกมานะครับท่านผู้ชมเวลา สิบห้านาฬิกาที่หน้ากระทรวงศึกษานักเรียนเลวไม่ใช่เลวไม่ใช่ชั่วนะครับท่านผู้ชมเป็นชื่อกลุ่มที่เขาตั้งประชดประชันนั้นนักเรียนเลวนะนัดทำกิจกรรมมีข้อเรียกร้องสามข้อคือหยุดคุกคามนักเรียนยกเลิกกฎระเบียบล้าหลังปฏิรูปการศึกษาหนึ่งในเงื่อนไขหากทำไม่ได้ก็ลาออกไป ใช่ไหมนกหวีดอ๋อ ลืมไปครับท่านช่วงนี้ท่านจะ ใช้เสียงอะไรนั้นต้องระมัดระวังอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเส้นเสียงผมนั้นจะ แหกไปอีกหลังจากที่ออกมาบอกครั้งก่อนว่าพลเอกเอ้ยมีบิ๊กคนหนึ่งนั้นว่ามึงอย่าเพิ่งตายส่งผลให้เสียงของผมนั้นสะเทือนเลือนลั่นไปเลยครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยตอนนี้ก็มีสลิ่มลอดช่องออกมาโอ้โห อย่าง เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโดยมันไม่เยอะแล้วอ่ะอื มก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไร สี่สิบแปด พวงหรีดอะไรวันนี้ สี่สิบแปด พวงหรีดเครือข่ายนักเรียนชุมนุมหน้ากระทรวงศึกษานะครับท่านผู้ชมโอ้ย โดยไอ้ทิพย์สุวรรณเห็นแล้วคงดีใจไม่น้อยนะครับท่านผู้ชมที่มีพวงหรีดมาอย่างชั่วนาตาปีเลยมาวางหน้ากระทรวงศึกษานะครับท่านผู้ชมหลายโรงเรียนเลยโรงเรียนวังจะพังเผด็จการโอ้ยมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชม ก็นับว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านและต้องสวัสดีประชาชนหลายที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโดยต้องขอบคุณประชาชนหลายที่สนับสนุนช่องผมมาอย่างคึกคักคับคั่งเล็กน้อยถึงปานกลางมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้สถานการณ์มันเต็มไปด้วยความคุกรุ่นแล้วครับท่าน สิบเก้า กันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนั้นต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชม โดยเหล่าบรรดานกหวีดทั้งหลายนั้นฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งรีบยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวอาจจะ รีบด่วน อะไรสักอย่างในวัยนี้หรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านส่วน เดี๋ยวผมจะทำแคมเปญนะครับท่านผู้ชมลากไส้สลิ่มนั้นหลังจากที่ไอ้นกสินใจท็อปดารินุนุชอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมไอ้เมียว และไอ้ลุงพรชัยนั้นก็ได้ภูมิใจเหลือเกินในการได้ไปขายข้าวต้มมัดข้าวต้มแมทนั้นก็ let it be เดี๋ยวจะทำการ ขุดสลิ่มนะครับท่านผู้ชมมึงเลี่ยงเรดาร์ไม่พ้นแน่นอน ก็ต้องจึงขอฝากสลิ่มลอดช่องทั้งหลายว่าอย่าเพิ่งขี้หดตดแหกอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟังที่เคารพอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านสื่อประชาธิปไตยแบบนี้นั้นกดกระดิ่งไว้ด้วยครับท่าน ขณะนี้ท่านรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครครับท่านผู้ชมครับจบข่าวสำนักงาน Nut View Report รายงานครับท่านโอ้ย หมดลมเลยเฮ้ยลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่าน